สวัสดีค่ะ ชื่อจำนวนฮาร์เปอร์นะคะ มีอาการแน่นหน้าอกค่ะ แสบท้องลิ้นปี่ตลอดเวลา หลังทานข้าวก็จะรู้สึกแน่น แน่นท้องจุกเสียด แล้วเวลาเรอจะมีน้ำย่อยออกมาด้วยหลังทานข้าว เคยไปหาหมอค่ะ แต่หมอก็ให้ยามาทาน หมอบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนก็ให้ยามาทาน รู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยมาลองทานขมิ้นชันละลายน้ำดูอะค่ะ ว่าจะดีขึ้นไหม ทานมาวันละ2เม็ดค่ะ ทานมาได้อาทิตย์หนึ่งวันละ2เม็ดหลังมื้ออาหาร3ครั้ง รู้สึกไม่แสบร้อนหน้าอก แล้วก็เวลาเรอแล้วไม่มีน้ำย่อยออกมา แล้วก็ ไม่แน่นท้องหลังทานอาหารค่ะ